คาถาพันยักษ์ใหญ่นี่มีอยู่จริงไม่ได้อุปโลกหยิบยกขึ้นมาในใจความของคาถากล่าวถึงการสาธยายของยักษ์
อัปจารโรวา
เป็นการสวดขับเพื่อไล่ของไม่ดีออกไปเป็นการสวดเพื่อให้เกิดสิ่งที่เป็นมงคลเอาไว้ปกปักรักษาคุ้มครองเราแล้วก็เป็นการพิชิตอมนุษย์และพูดผีปีศาจ
ธรรมนีย รมนีย
ที่แฝงอยู่แต่ถ้าขืนอยู่ใกล้แล้วไซศีรษะจะแตกเป็นเจ็ดเตียงจะทนอยู่ไม่ได้
ตา
การสวดพันยักษ์อาตานาติยสุขถาได้มีการสาธยายมาตั้งแต่องค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้ายังมีพระชนมชีพอยู่เมื่อครั้งนั้น สองพันห้าร้อย กว่าปีที่แล้วมีท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่คือท้าวมหาราชอันประกอบไปด้วยท้าวทศรถท้าววิรุฬหกท้าววิรูปักษ์และท้าวเวสสุวรรณมาเข้าเฝ้าองค์บรมศาสดายังเขาเคชกูฏเมืองราชคฤห์ประเทศอินเดียณปัจจุบันในราตรีหนึ่งนั้นพุทธองค์ทรงรับรู้โดยพระทิพย์เนตรทิพกันว่าพุทธบริษัทของพระองค์อันประกอบไปด้วยภิกษุภิกษุณีอุบาสกและอุบาสิกาได้รับความเดือดร้อนจากการถูกพูดผีอมนุษย์มาหลอกกินเครื่องเส้นเครื่องสังเวยจนไม่เป็นอันประกอบกิจของตนเมื่อนั้นจึงตรัสเรียกท้าวมหาราชทั้งสี่ให้รับรู้คนที่ไปทำเดือดร้อนให้เห็นจะเป็นใครไม่ได้นอกจากบริวารของตนจะไปหลอกกินเครื่องเส้นเครื่องสังเวยของเหล่าบรรดาพุทธบริษัทของพระองค์ก็เป็นได้จึงคิดที่จะแก้ไขปัญหาดังกล่าวที่เกิดขึ้นเพื่อเขียนคาถาบทหนึ่งขึ้นที่เมืองอาตานาติยนครในใจความของคาถากล่าวถึงการสาธยายของยักษ์ในด้านต่างๆคนทันในด้านต่างๆนาคในด้านต่างๆแล้วก็เป็นคำสั่งสั่งถึงบรรดาบริวารของตนว่าแม้พุทธบริษัทของพระองค์ไม่ว่าจะเป็นภิกษุภิกษุณีหรือบาสกอุบาสิกาเหล่าใดก็ตามนำบทสวดอาตานาติยสุขฐานเอาไปสวดที่ใดก็ตามให้บริวารของตนจงหลีกหนีไม่ไกลจะได้มาอยู่ใกล้ในบริเวณที่มีการสาธยายเมื่อได้เขียนคาถาบทนี้ขึ้นจึงนำไปถวายแด่พุทธองค์พุทธองค์ก็นำไปแจกจ่ายยังพุทธบริษัทของพระองค์และมีการสาธยายเกิดขึ้นตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาในเมืองไทยมีการสาธยายตั้งแต่สุโขทัยเป็นกรุงราชธานีในยุคพระร่วงมีการสาธยายอาตานาติยสุขถาตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาการสาธยายพันยักษ์ก็มีมาจนถึงณปัจจุบันนี้ว่าคาถาพันยักษ์ใหญ่นี่มีอยู่จริงไม่ได้อุปโลกหยิบยกขึ้นมาฉะนั้นการสวดอาตานาติยสุขถาหนึ่งเป็นการสวดขับเพื่อไล่ของไม่ดีออกไปเป็นการสวดเพื่อให้เกิดสิ่งที่เป็นมงคลเอาไว้ปกปักรักษาคุ้มครองเราเป็นมงคลแก่ชีวิตแล้วก็เป็นการพิชิตอมนุษย์และพูดผีปีศาจที่แฝงอยู่